สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะขอรับนักเล่นแร่แปรธาตุทุกท่าน ยมทูตผู้เมตตา บทที่สามสิบสี่ ไข่มังกร ราชินีเอลแสดงท่าทีอ่อนโยนในดวงตาของเธอและจับมือของอูตี้แล้วพูดว่าตอนนั้นเจ้าหุ่นพันแพร่แล่นแลกปินแหลกเจ้าไม่รู้ว่าข้ารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าแม้ว่าระดับการฝึกฝนของเจ้าจะไม่สูงนักข้าก็จะเลือกเจ้าตอนนี้คิดดูแล้วก็ยังกลัวอยู่มาก รอบๆล้อมรอบไปด้วยสัตว์ประหลาดบางทีมันอาจจะเป็นโชคชะตาของข้าตอนที่ข้ากำลังจะถูกสัตว์ประหลาดกลืนกินข้าตกลงไปในหลุมลึกครึ่งงอทางเข้าสู่หลุมลึกนั้นเล็กมากและสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าไปได้มีเพียงซอมบี้โครงกระดูกหรือสัตว์ประหลาดขนาดเล็กบางตัวเท่านั้นที่สามารถผ่านไปได้ข้าพยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้ภาพลวงตาปิดรูซึ่งช่วยชีวิตข้าไว้เอวของเราไม่เคยกินเนื้อแต่เพื่อความอยู่รอดข้ากินได้เฉพาะเนื้อดิบของสัตว์ประหลาดที่มีตัวเหม็นข้ายังจำความรู้สึกลึกๆนั้นได้ข้าเล่นมายากลทุกวันข้าพยายามแยะ ก็ตัวออกจากการปิดล้อมครั้งแล้วครั้งเล่าแต่จำนวนของสัตว์ประหลาดมากเกินไปและมีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังมากมายที่ข้าไม่สามารถรับมือได้เลยถ้าไม่ใช่เพราถ้ำที่มั่นคงนั่นข้าคงกลายเป็นอาหารของสัตว์ประหลาดทราบ ข้าอาศัยอยู่ในถ้ำนั้นหนึ่งปีเต็มอยู่มาวันหนึ่งข้าไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆจำนวนสัตว์ประหลาดก็ลดลงมากและสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังทั้งหมดก็หายไป ดังนั้นข้าจึงมีโอกาสรีบเร่งออกเดินทางและกลับไปที่ป่าเอลข้าถูกปลุกด้วยฝันร้ายทุกเช้าเป็นเวลาสามปีติดต่อกันตอนนี้พอนึกถึงฉากเดิมใจก็ยังสั่นเมื่อข้าเข้าสู่ภูเขามรณะพลังเวทมนต์ของข้าได้ทะลุทวีปไปแล้วที่เรียกว่าพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่และข้าก็ยังเป็นหนึ่งในนักรบไม่กี่คนในกลุ่มเอลร่วมกันสามารถแข่งขันกับข้าในตอนเริ่มต้นแต่ถ้าเจ้าไปที่ภูเขามรณะเว้นแต่เจ้าจะโชคดีพอที่จะพบมันหลีกทางถ้าไม่งั้นข้ากลัว เมื่อได้ยินอูตี้เล่าถึงฉากภูเขามรณะเย่เหินและคนอื่นๆก็รู้สึกตัวสั่นแม้แต่ส่วนเย่ผู้ยุยงที่ไปยังเทือกเขาแห่งความตายก็มีใบหน้าซีดราวกับว่าสัตว์ประหลาดจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังวิ่งเข้าหาเทอาเหมียวเฟยพูดอย่างขมขื่นมันน่ากลัวจริงๆเหรอ อูตี้ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าข้าไม่ต้องโกหกเจ้าภารดีของข้าไม่ดีสถานการณ์บนภูเขาแห่งความตายนั้นน่ากลัวกว่าที่ข้าอธิบายไว้ ตอนแรกข้าเข้าไป แต่อยู่ห่างเพียงสามไมล์จากภูเขาแห่งความตายความตายซึ่งถือเป็นพื้นที่ชายขอบข้าไม่สามารถจินตนาการได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบางทีเจ้าอาจยังสงสัยข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นบางอย่างหลังจากพูดพื้นที่ด้านหน้าของเขาก็บิดเบี้ยวและดวงตาของอูตี้ก็ยิงสองตา เขาเอื้อมมือออกไปเหนือพื้นที่ที่บิดเบี้ยวและรอยแตกเล็กๆก็ปรากฏขึ้นเมื่อคาถาเปิดใช้งานสิ่งต่างๆหลากสีสันก็ออกมามากมาย อูตี้กางมือออกสิ่งของเหล่านั้นตกลงบนฝ่ามือของเขาอย่างแผ่วเบาพวกเขาทั้งหมดมองอย่างใกล้ชิดมันกลายเป็นอัญมณีเจ็ดหรือแปดสีต่างๆบนพื้นผิวอัญมณีเหล่านั้นไม่ได้ถูกแกะสลักและยังมีส่วนต่างงองอแต่ความผันผวนของพลังงานที่อ่อนแอแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของอัญมณีเหล่านี้อูตี้กล่าวว่าแร่เหล่านี้ถูกขุดมาจากถ้ำนั้นมันควรจะเป็นคริสตัลเวทมนต์ที่ดีที่สุดที่เจ้าต้องการหาไม่มีนักเล่นแร่แปรธาตุในเอวของเราและเราเก่งเรื่องเวทมนต์ธรรมชาติเก็บมันไว้ข้าจะให้หลังจากพูดเขาใส่อัญมณีในมือของอาใต้ ส่วนเย่บีบอัญมณีออกจากมือของอาใต้ดูใกล้ๆแล้วเทพลังเวทมนต์เข้าไปในร่างกายของเขาทันใดนั้นอัญมณีก็เปล่งประกายส่วนเย่พยักหน้าและพูดว่าใช่นี่คือคริสตัลเวทมนต์ที่ดีที่สุดมากมายประเมินว่ามีมูลค่าหลายแสนเหรียญทองในทวีปนี้ คำพูดของส่วนเย่ทำให้อาใต้ตกใจและพวกเขารีบบอกอูตี้ว่าท่านลุงของพวกนี้มีค่าเกินไป เราขอไม่ได้ อูตี้ยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าเอาเถอะในสายตาของเราแต่ละเผ่ามีความสำคัญมากกว่าสิ่งเหล่านี้ เจ้าได้ช่วยชีวิตเผ่าของเรามากกว่าโหล และเราควรคืนของขวัญบางอย่างให้กับเจ้าด้วยสิ่งเหล่านี้ภารกิจทหารรับจ้างของเจ้า ก็ถือว่าสมบูรณ์เช่นกัน ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องเสี่ยงภัยไปที่ภูเขาแห่งความตายอีกต่อไป ราชินีเอลจับมือเอดาและพูดว่าสาวใจดีรับไว้เถอะเป็นของขวัญคืนสู่เหย้าสำหรับเจ้าข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยข้าตามหาชนเผ่าและลูกสาวที่หายไป ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าผจญภัยตราบเท่าที่ข้าสามารถหาร่องรอยของคนของเราได้ข้าจะทำให้แน่ใจว่าเจ้าสามารถช่วยพวกเขาได้ลูกสาวเจ้าช่วยบอกชื่อของเจ้าได้ไหม ข้าชื่ออาไต้นะไม่ต้องให้อะไรข้าแล้วข้าจะช่วยชีวิตคนของเจ้าแน่นอนเมื่อเผชิญหน้ากับราชินีเอลผู้อ่อนโยนและใจดีอาไต้รู้สึกจริงใจอย่างยิ่งสิ่งที่ราชินีเอลนำมาให้เธอคือความรักของแม่ที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน เย่เหินเดินไปหาอาไต้และส่วนเย่และพูดว่าในเมื่อภูเขามรณะน่ากลัวมากเราไม่จำเป็นต้องไปต่อพี่อาไต้ท่านหญิงส่วนเย่ข้าขอโทษกลุ่มทหารรับจ้างเย่เหินของเราไม่สามารถเข้าร่วมในการช่วยเหลือได้ของพวกเอลยังไงก็ตามพวกเรายังต้องอยู่บนแผ่นดินใหญ่มีความกลัวมากมายข้าขอโทษฝ่าบาท แม้ฝ่าบาทจะมีวิธีรับรองความปลอดภัยของเราเราก็ไม่อาจรับคำขอของพระองค์ได้ ดังนั้นเพื่อไม่ให้ทำร้ายครอบครัวของท่านเทียนจินรีหลัวหัวเซิงทั้งสามนี้มีขุนนางไม่มากนักในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ สามารถจ้างผู้ชนะกีฬาโจรหลายคนเพื่อทำงานขุนนางต้องมีพละกำลังมหาศาลและพลังเวทมนต์ของพวกเขาสามารถรู้ได้แม้กระทั่งว่าเกิดอะไรขึ้นในทุกมุมของทวีป ผลที่ตามมาของการต่อสู้กับพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่เย่เหินสามารถจ่ายได้เขาต้องการช่วยพวกเอลด้วยแต่เขายังมีครอบครัวอยู่เขาไม่ต้องการให้พ่อแม่ของเขามีส่วนร่วม สกิฮิเมะดูเหมือนจะต้องการพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเธอก็ไม่พูดและบรรยากาศในบ้านต้นไม้ก็มืดลงเล็กน้อย ราชินีเอลส่ายหน้าและพูดอย่างเศร้าใจไม่มีอะไรทุกคนมีแรงบันดาลใจท่านช่วยเราได้มาก จากนี้ไปเราจะเป็นเพื่อนกับเอลของเราด้วย เย่เหินพยักหน้าและออกจากบ้านต้นไม้เย่จีเหมียวเฟยและวัลลี่ก็ติดตามไปด้วย ราชาเอลขอโทษขอโทษข้าทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างท่าน หินมองไปที่เยี่ยนหลี่และถามว่าท่านเป็นอย่างไรบ้าง เยี่ยนหลี่พยักหน้าอย่างมั่นคงดวงตาของร็อกแสดงท่าทางเห็นด้วยและพูดว่าโอเค เจ้าสมควรเป็นพี่ชายที่ดีของร็อกของข้าหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็กระตุ้นความแค้นในใจของเขาและมือขวาของเขาก็ฉายแสงสีเหลืองที่มุ่งร้ายฝ่ามือของเขายกขึ้นเหมือนมีดและศีรษะของเขาอย่างรวดเร็ว ผมสีน้ำตาลที่ยุ่งเหยิงทั้งหมดบนมันถูกโกนออกและเยี่ยนหลี่ ก็ทำเช่นเดียวกันหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็กลายเป็นหัวโล้นเป็นมันเงา ราชินีเอลและทูตเอลผู้ยิ่งใหญ่มองดูการเคลื่อนไหวของพวกเขาอย่างตกตะลึงและอาใต้ก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าพี่ใหญ่ หินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าพี่น้องเอลเป็นเพื่อนกับชาวผู่เยี่ยนของเรามาหลายชั่วอายุคนแล้วพวกเขามีปัญหาเราจะเพิกเฉยต่อพวกเขาได้อย่างไรลักษณะเด่นที่สุดของชาวผู่เยี่ยนของเราคือผมสีน้ำตาลบนหัวของพวกเขาแค่นี้แหละกระทู้ปัญหา สามพัน เรื่องถูกลบออกเพื่อไม่ให้คนอื่นระบุได้นี้จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนของเราฝ่าบาทพี่น้องของเราได้ตัดสินใจที่จะช่วยท่านค้นหาผู้สูญหาย ราชินีเอลแสดงความขอบคุณอย่างลึกซึ้งในดวงตาของเธอและพูดพร้อมกับสำลักเล็กน้อยขอบคุณสหายของเผ่าผู่เยี่ยน อาใต้พูดอย่างร่าเริงเมื่อมีพี่ชายสองคนเข้าร่วม มันปลอดภัยกว่ามากเย่เย่เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนเย่แข็งและคิดอยู่ครู่หนึ่งยังไงก็สนุก ทุกที่ที่เจ้าไปก็เหมือนกัน ข้าจะไปด้วย ราชินีเอลพูดเบาๆสาวน้อยเธอไม่ต้องบังคับอย่าทำร้ายพรสวรรค์ของครอบครัวเธอ ถ้าเราทำร้ายเธอเพราะเผ่าเอลของเรามันคงไม่ดีแน่ ส่วนเย่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งและยิ้มท่านป้าพวกขุนนางเหล่านั้นไม่กล้ารุกรานครอบครัวของข้าไม่ต้องกังวลข้าเต็มใจช่วยท่านเขาคิดว่าถ้าพ่อของเขารู้ว่าเขาทำให้พวกขุนนางขุ่นเคืองใจความผิดคงมีมากที่สุดวิจารณญาณก็ไม่น่าอายตัวเอง อาใต้พยักหน้าและพูดว่าใช่พ่อของเจ้าเก่งมากใครจะกล้าทำให้เขาขุ่นเคือง ส่วนเย่มองเขาด้วยสายตาที่ขาวซีดและพูดว่าเจ้าพูดน้อยลงสองสามคำได้ไหมป้าเอล เราจะทำอย่างไรเพื่อช่วยลูกสาวและเผ่าของเจ้า ราชินีเอลถอนหายใจและพูดว่าสิ่งที่ทำให้ข้าอับอายที่สุดคือตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาถูกจับได้ที่ไหน ความเป็นไปได้ของสหพันธ์โซยูนั้นไม่น่าเป็นไปได้ อีกสามอาณาจักรที่เหลือเป็นที่น่าสงสัย ส่วนเย่ขมวดคิ้วและพูดว่าท่านป้าท่านให้เราหาพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไร แม้ว่าท่านจะเปลี่ยนทั้งทวีปท่านก็อาจหาลูกสาวของท่านไม่เจอ ราชินีเอลกล่าวว่าข้าก็รู้ว่ามันยากเพื่อช่วยพวกเขาข้ามีบางอย่างจะมอบให้เจ้าด้วยสิ่งเหล่านี้เจ้าจะดำเนินการได้อย่างราบรื่นมากขึ้นหลังจากพูดจบเขาก็หันศีรษะและมองไปที่เอลผู้ยิ่งใหญ่หลายตนทูตเอลพยักพเยิดให้เธอ ราชินีเอลวาดวงกลมสีเขียวด้วยมือของเธอบนหน้าอกของเธอและไม่เห็นเธอร่ายคาถาด้วยซ้ำแสงสีเขียวหลายจุดพุ่งเข้าหาเธอจากอากาศโดยรอบและรัศมีสีเขียวก็เปล่งประกายอย่างนุ่มมนบนราชินีเอลปล่อยรัศมีให้ลอยขึ้นไปในอากาศมือของเธอทำท่าทางแปลกๆบนหน้าอกของเธอและเธอก็พูดอะไรบางอย่างอย่างเงียบๆทันใดนั้นแสงสีเขียวบนท้องฟ้าก็รีลงเล็กลงและเล็กลงและในที่สุดก็เกิดเป็นสร้อยข้อมือคริสตัลสีเขียวแสงจางๆยังคงไหลออกมาดูสวยงามมาก ราชินีเอลจับสร้อยข้อมือด้วยมือข้างหนึ่งกัดนิ้วของเธอเบาๆละลายหยดเลือดบนสร้อยข้อมือและตะโกนใช้เลือดของข้าเป็นแนวทาง และวิญญาณแห่งธรรมชาติในฐานะผู้จับคู่กลั่นตัวสอบถามเกี่ยวกับสร้อยข้อมือเลือดละลายบนสร้อยข้อมือสีเขียวทันทีสีของสร้อยข้อมือก็เข้มขึ้นแสงจางลงและมีคราบเลือดสีแดงอยู่ตรงกลางสร้อยข้อมือส่องแสงด้วยรัศมีจางๆราชินีเอลยัดสร้อยข้อมือลงในมือของส่วนเย่และพูดว่ากำไลการวิจัยนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากสายเลือดของข้าและมีออร่าที่แข็งแกร่งนอกป่าเอล มันจะมืดลง แต่ตราบใดที่มีเอลอยู่ข้างในเว้นแต่จะอยู่ภายในระยะหนึ่งร้อยไมล์ของสร้อยข้อมือจะสว่างขึ้นโดยอัตโนมัติและเลือดแดงจะนำทางเจ้าว่าเอและอยู่ที่ไหนเมื่อลูกสาวของข้าอยู่ห่างจากสร้อยข้อมือในระยะหนึ่งร้อยกิโลเมตรเลือดที่ไหลอยู่ภายในสร้อยข้อมือจะรวมตัวเป็นลูกบอลด้วยสิ่งนี้เจ้าจะสามารถค้นหาสมาชิกกลุ่มของเราได้ง่ายขึ้น ส่วนเย่ชอบเล่นกับสร้อยข้อมือวิจัยในมือของเธอและเธอชอบวิธีที่เธอเห็นมันท่านป้านี่สำหรับข้าจริงๆเหรอช่างเป็นสร้อยข้อมือที่สวยงามจริงๆราชินีเอลพูดอย่างเคร่งขรึมลูกสาว เธอต้องเก็บกำไลนี้ไว้ห้ามทำหายมิฉะนั้นเมื่อคนร้ายได้มันไป มันจะง่ายกว่ามากสำหรับพวกเขาที่จะจับคนของเราอีกครั้งเข้าใจไหม ส่วนเย่พยักหน้าวางสร้อยข้อมือคริสตัลการวิจัยไว้ที่มือซ้ายของเธอยิ้มและพูดว่าท่านป้าไม่ต้องกังวลข้าจะปกป้องเขาอย่างแน่นอน ราชินีเอลเดินนำหน้าอาใต้และส่วนเย่ความสูงของเขาเกือบจะเท่ากับของส่วนเย่มันกระพือปีกและกระพือปีกก่อนที่จะถึงตำแหน่งที่อยู่ในระดับเดียวกับอาใต้เช่นเดียวกับการสังเวยชุดสีแดงเสียงของราชินีพรายก็ดังออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของอาใต้ลูกสาวของข้าจิตใจของท่านดีและใจดีมากในบรรดามนุษย์ที่ข้าเคยเห็นไม่มีผู้ใดเทียบได้กับเจ้า อาใต้เกาหัวของเขาและพูดว่าท่านป้าข้าโง่จริงๆที่รู้ว่าทุกอย่างช้ากว่าคนอื่นมาก ราชินีนางฟ้ายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าแม้ว่าความฉลาดจะสำคัญ แต่ความเมตตานั้นมีค่ามากกว่าข้าอยากจะให้บางอย่างกับเจ้าข้าเก็บสิ่งนี้มาหลายร้อยปีแล้วบางทีมันอาจจะดีกว่าถ้าใช้มันในมือของเจ้าถูกต้อง อาใต้แข็งและพูดว่ามันคืออะไร ราชินีเอลยิ้มอย่างมีเลสไนเมื่อเจ้าเห็นเจ้าจะเข้าใจหลังจากพูดจบเธอไม่ได้อยู่ในการส่งสัญญาณเสียงและพูดกับไฮเอลหลายคนตามที่เราพูดก่อนหน้านี้เธอรู้ว่าต้องทำอะไร อูตี้และคนอื่นๆพยักหน้าและเห็นด้วยอย่างเคารพราชินีเอลกล่าวว่าเจ้าโง่ เจ้ามากับข้าหลังจากพูดจบเธอก็บินออกจากบ้านไปอาใต้รีบตามไป เธอสงสัยมากว่าราชินีเอลต้องการมอบอะไรให้ตัวเองกันแน่ถ้ามันมีค่าเกินไปเจ้าไม่ควรรับมัน เมื่อเห็นอาใต้และราชาเอลออกไปส่วนเย่ก็วิ่งออกไปพยายามตามให้ทันแต่อูตี้หยุดเขาไว้สาวน้อยอย่าไปเพื่อให้ท่านพบคนของเราบนแผ่นดินใหญ่ได้อย่างปลอดภัยบางอย่างพวกเขาจะทำบางอย่างให้ท่าน ส่วนเย่ตัวแข็งแม้ว่าเธอจะไม่พอใจเล็กน้อยแต่เธอก็ยังหยุดเทียนอินเดินออกไปอย่างเงียบๆและทูตเอลผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่สบตากันและร่ายคาถาเอลที่แตกต่างกัน อาใต้และราชาเอลโผล่ออกมาจากบ้านต้นไม้ทันเวลาพอดีที่เย่เหินและคนอื่นๆอยู่ตามลำพังที่ทะเลสาบเอลก่อนที่เขาจะได้ทักทายพวกเขาเขาพบว่าร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยเมฆแสงสีเขียวและค่อยๆลอยขึ้นเมื่อเห็นฉากดังกล่าวเย่เหินและคนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะมองด้วยความประหลาดใจราชินีเอลกระพือปีกของเธอและบินไปที่ต้นไม้เอลเก่าแก่กลางทะเลสาบเอลพร้อมกับอาใต้เมื่อเห็นณทะเลสาบใสใต้เท้าของเขาและหมอกจางๆที่ลอยออกมาจากแสงสีเขียวรอบๆตัวอาใต้รู้สึกเหมือนอยู่ในแดนสวรรค์เมื่อราชินีเอลพาเขาไปที่ต้อ หน่อไม้เอลเก่าแก่อาใต้ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจช่างเป็นต้นไม้ใหญ่จริงๆราชินีเอลหันกลับมาและยิ้มยื่นมือออกไปทักทายต้นไม้โบราณอย่างอ่อนโยนมงกุฎแยกออกจากกันและเธอก็บินจากไปพร้อมกับอาใต้อาใต้รู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันสังเกตเหตุการณ์แปลกๆรอบตัวตลอดเวลาแอบสงสัยอยู่ในใจไอ้โง่นี่เราเองเสียงเรียกของราชินีเอลปลุกอาใต้จากการหมดสติ อะบ้านต้นไม้ใหญ่จังท่านป้าอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ ราชินีเอลยิ้มและพยักหน้าและพูดว่าใช่ที่นี่คือบ้านของป้า เจ้ายังเป็นชาวต่างชาติคนแรกที่มาที่นี่ ในเวลานี้ทั้งสองคนลงจอดบนชานชาลาด้านนอกบ้านต้นไม้ราชินีเอลเปิดประตูและเข้าไปในห้องพร้อมกับอาใต้การตกแต่งภายในบ้านต้นไม้นั้นเรียบง่ายมาก แบ่งเป็นสองห้องทั้งภายในและภายนอกราชินีเอลจับมือของอาใต้และก้าวเข้าไปข้างในภายในห้องมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อยมีเตียงไม้เพียงเตียงเดียวในห้องราชินีเอลยืนอยู่กลางห้อง ปัดมือของเธอและรูปแฉกเวทมนต์สีเขียวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเขากดมือของเขาและทันใดนั้นดาวหกแฉกก็ขยายออกและประทับอยู่บนพื้นห้องราชินีเอลรีบไปหา อาใต้มาเถอะ ในห้องมีสิ่งแปลกๆมากมายจู่ๆก็เปลี่ยนที่อยู่ทำให้ลำดวนตกใจอดไม่ได้ที่จะถามท่านป้าที่นี่ที่ไหนคะ ราชินีเอลกล่าวว่าเราอยู่ในร่างของต้นไม้เอลเก่าแก่ดูนั่นมันคืออะไร อาใต้มองไปตามทิศทางที่ราชินีเอลชี้และเห็นว่าตรงมุมห้องมีชั้นวางไม้อยู่ชั้นวางไม่สูงมีภาชนะไม้เป็นรูปกรวยภาชนะมีน้ำอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แช่อยู่ในน้ำด้วยไข่ขนาดใหญ่หนึ่งในสามของโดมจึงเข้าสู่หมวดสลีปโดมทรงรีนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางสั้นประมาณครึ่งเมตรและมีลวดลายแปลกๆซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนในห้องตะลึงท่านป้าไม่อยากให้ไข่นี้หนูเหรอ ราชินีเอลยิ้มพยักหน้าและพูดว่าเจ้าก็ไม่ได้โง่เหมือนกันข้าแค่อยากให้ไข่นี้กับเจ้า อาใต้เกาหัวแล้วพูดว่าท่านป้าไข่อะไรเนี่ยอร่อยไหมเก็บไว้กินเองอ่าไม่เอลกินแต่ผลไม้ ราชินีนางฟ้าพูดด้วยรอยยิ้มเด็กโง่นี่ไม่ใช่สำหรับเธอ มันคือไข่มังกร มันอาจเป็นไข่มังกรที่มีชีวิตเพียงใบเดียวในทวีปนี้ก็ได้ อาใต้ประหลาดใจและพูดว่าอะไรนะมีสิ่งมีชีวิตที่เหมือนมังกรจริงๆเหรอในความคิดของเขามังกรเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ถูกกดขี่ข่มเหงที่ปรากฏในตำนานเท่านั้น มันค่อยๆฟื้นตัวหลังจากที่น้ำในทะเลสาบเปียกโชกและพละกำลังที่แข็งแกร่งในเอลโบราณก็ได้รับการจัดระเบียบอย่างไรก็ตามพวกเราเอลไม่มีความสามารถในการบ่มเพาะพวกมันหากเจ้าต้องการฟักไข่มังกรมนุษย์เท่านั้นที่สามารถทำได้ยกเว้นพ่อแม่ของมันเด็กเจ้าอยากลองไหม ถ้าเจ้าสามารถฟักไข่ได้สำเร็จบางทีเจ้าอาจจะกลายเป็นอัศวินมังกรคนแรกในประวัติศาสตร์ของทวีปนี้ก็ได้ อาใต้ส่ายหัวแล้วพูดว่าท่านป้าข้าทำไม่ได้ท่านยังทำไม่ได้ ผมจะทำได้ยังไงอีกอย่างผมไม่อยากขับมังกรมันจะน่าสงสารขนาดไหน ราชินีเอลยิ้มและพูดว่าลูกสาว เธอต้องมั่นใจในตัวเอง จริงๆแล้วเธอไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนอกจากนี้การฟักไข่มังกรไม่ใช่วันหรือสองวัน เจ้าต้องใช้พลังงานจากร่างกายของเธอ เพื่อความละเอียดอ่อนโอเคงั้นทำสัญญากับไข่มังกรนี้ก่อนถ้าฟักได้ทีหลังก็ปล่อย อาใต้พยักหน้าและพูดว่าพอแล้วข้าจะลองดู ราชินีเอลพาอาใต้ไปที่ไข่มังกร อาใต้วางมือลงบนไข่มังกรแล้วไร่มนต์ อาใต้รับปากเมื่อมือของเขาสัมผัสกับไข่มังกรเป็นครั้งแรกทันใดนั้นแสงสีฟ้าก็สว่างวาบขึ้นที่หน้าอกของเขาห่อหุ้มเขาและไข่มังกรไว้ข้างในทันทีและแสงสีฟ้าที่รุนแรงทำให้ราชินีพรายตกใจกลัวอาใต้เองอยู่ในความงุนงงเขารู้สึกเพียงว่าไข่มังกรที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะเคลื่อนไหวและทักทายมันด้วยความกรุณา หลังจากนั้นไม่นานราชินีเอลก็ตอบสนองและพูดด้วยความประหลาดใจว่าอาใต้อย่านำตรามังกรมาด้วย อาใต้หยิบเลือดมังกรออกมาจากสร้อยคอของเขาและพูดว่าท่านป้า ท่านกำลังพูดถึงเรื่องนี้หรือไม่ เสียงของราชินีพรายสั่นสะท้านนี่คือเลือดของมังกรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองของสมเด็จเซินอยู่ใช่หรือไม่เจ้า เจ้าไปเอามาจากไหน อาใต้กล่าวว่าท่านศาสดาภูหลินมอบสิ่งนี้ให้ข้า เขาบอกว่านี่เป็นสมบัติมรดกที่สมเด็จเซินอวี่มอบให้กับเผ่าผู่เยี่ยน ราชินีเอลค่อยๆตื่นขึ้นด้วยความประหลาดใจและถอนหายใจ ลูกเอ๋ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจ ด้วยเลือดของมังกรข้าเกือบแน่ใจว่าเจ้าสามารถฟักไข่มังกรสีชมพูนี้ได้มังกรทุกตัวล้วนเป็นลูกหลานของเซินหลงเริ่มกันเลยกัดนิ้วของเจ้าหยดเลือดหยดลงบนไข่มังกรแล้วตามข้ามาเอาเลือดของข้านำทางไปมังกรผู้ภูมิใจให้ข้าสรุปสัญญาที่เท่าเทียมกับเจ้าแบ่งปันพลังงานของกันและกันและกลายเป็นนิรันดร์เพื่อนในความเป็นจริงมนุษย์สามารถเซ็นสัญญากับมังกรเพื่อเซ็นสัญญานายทาสได้แต่พวกเอลผู้รักสันติม อักดูถูกสัญญานายทาสเสมอในความคิดของเขาทุกสิ่งในโลกเท่าเทียมกันและไม่ควรมีใครมากดขี่ผู้อื่น ด้วยความเคารพอาใต้หยดเลือดลงบนไข่มังกรตามคำสั่งของราชินีเอลเมื่อคาถาของเขาเสร็จสิ้นไข่มังกรและเลือดมังกรที่คอของเขาก็เปล่งประกายในเวลาเดียวกันทันใดนั้นดูเหมือนว่าจะมีการสื่อสารระหว่างพวกเขาเช่นเดียวกับอุโมงค์มังกรไข่มังกรหายไปในทันทีและอาใต้รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีบางอย่างในเลือดของมังกรราวกับว่ามีชีวิตที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับมัน ราชินีพรายอุทานว่าลูกเอ๋ยดูเหมือนว่าเลือดมังกรในตัวเจ้าได้ดูดซาบไข่มังกรแล้วในเลือดมังกรไข่มังกรจะต้องได้รับสารอาหารที่ดีกว่าอย่างแน่นอนข้าคิดว่าคงใช้เวลาไม่นานนักมันก็ฟักตัวได้ เอาจริงๆป้าไม่เคยเห็นว่ามังกรหน้าตาเป็นไงไว้คราวหน้าป้าต้องเอาให้ป้าดูนะ ทุยพูดด้วยความลำบากใจท่านป้าอย่าพูดอย่างนั้นถ้าไข่มังกรฟักในอนาคตข้าจะเอามันกลับคืนสู่ธรรมชาติแน่นอน ราชินีเอลพูดด้วยใบหน้าเรียบเฉยงี่เง่าข้ารู้ว่าเจ้าใจดีแต่เจ้าคิดเกี่ยวกับมันในฐานะสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปมังกรมันมีพลังมหาศาลจริงๆถ้าเจ้านำมันกลับคืนสู่ธรรมชาติมันจะทนทุกข์ทรมานจากอิทธิพลของโลกที่นำไปสู่หายนะได้เข้าใจไหมนอกจากนี้ต่อให้เจ้าปล่อยให้มันตามเจ้าเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทาสมัน เจ้าสามารถเป็นเพื่อนกับมันดูแลมันได้และจงใช้จิตเมตตาประพฤติดีมิให้มังกรน้อยนี้พลัดพรากกลับร้าย ตะลึงงันเป็นเพื่อนกับเขาเป็นเพื่อนกับมังกรเป็นไปได้ไหม ราชินีเอลยิ้มและพูดว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เจ้าฟักมันออกมา และเมื่อมันเกิดมา มันจะถือว่าเจ้าเป็นคนใกล้ชิดที่สุดดูแลมันในอนาคตท่านป้าก็มีความปรารถนาเช่นกันเอาล่ะท่านป้าอยากจะให้อะไรท่านอีกหลังจากพูดจบเขาก็หยิบม้วนกระดาษจากผนังและยื่นให้อาต้าอย่างเคร่งขรึมมีเวทมนต์โบราณอยู่ในม้วนกระดาษนี้เมื่อเจ้าพบคนของเรา เจ้าจะเผชิญหน้า เมื่อมีอันตรายใหญ่หลวง เจ้าสามารถเปิดมันได้ทันทีและมันจะสร้างฟิลหนึ่งหลังจากฟิลนี้ปรากฏขึ้น เจ้าสามารถเรียกเอลทั้งหมดบนต้นไม้เอลเก่านี้แต่ข้าและเอลผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่มักจะไม่ทำเช่นนั้นออกจากที่นี่กล่าวอีกในหนึ่งคือเจ้าสามารถเรียกเรามาช่วยได้ด้วยคัมภีร์นี้ข้าคิดว่านอกเหนือจากการจ้องมองอันศักดิ์สิทธิ์แล้วพลังของมนุษย์ไม่กี่คนสามารถแข่งขันกับเราได้เจ้าต้องฉวยโอกาสเพราะด้วยคัมภีร์อัญเชิญนี้เราสามารถอยู่ในอาณาจักรได้เพียงสองชั่วโมงเท่านั้นจากนั้นเราจะกลับมาที่นี่และสกรอนสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นวิธีการผลิตหายไปเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเข้าใจไหม อาต้าหยิบม้วนหนังสือขึ้นมาและพลังงานที่ผันผวนอยู่ในณนอทำให้เขารู้สึกว่าม้วนกระดาษนี้ดูคล้ายกับที่พระคาร์ดินัลส่วนเย่พ่อของส่วนเย่มอบให้เขาท่านป้าไม่ต้องกังวลข้าจะไปโดยเร็วที่สุดให้กับประชาชนของท่านให้มากที่สุดข้าหวังว่าพวกเขาจะไม่เดือดร้อนมากเกินไป ราชินีเอลพูดอย่างเศร้าใจว่าลูกสาวของข้าสิ่งนี้อยู่เหนือการควบคุมของข้าอย่างไรก็ตามเนื่องจากซิงเอ๋อลูกสาวของข้ามีสายเลือดของราชาเอลเว้นแต่เธอต้องการคนนอกจึงไม่สามารถบุกรุกร่างกายของเธอได้และพวกเขาทำได้เพียงกักขังเธอเท่านั้นแต่พลังงานสายเลือดจะอยู่ได้เพียงสามปีหากดวงดาวไม่กลับมาหาเอลโบราณเพื่อดูดซาบกลิ่นอายของธรรมชาติภายในสามปีพลังลึกลับนั้นจะหายไปลูกสาวสำหรับป้าเจ้าต้องถ่ายโอนดวงดาวภายในสามปีตามหาเขาอีกครั้งนะสาวคนนี้เธอยังเป็นความหวังของเอลของเราในอนาคต อาใต้พยักหน้าอย่างเคร่งขรึมและพูดว่าท่านป้าไม่ต้องกังวลข้าจะตามหาเจ้าหญิงซิงเอ๋อให้เร็วที่สุด ราชินีเอลพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดว่าข้าเชื่อท่านถ้าท่านเห็นเธอเพียงแค่แสดงสร้อยข้อมือการวิจัยในมือของส่วนเย่และเธอจะไปกับคุณเอาเลยเราควรกลับไปเพื่อนของท่านควรเสร็จสิ้นศีลล้างบาปด้วย อาใต้ถามท่านป้าการล้างบาปคืออะไร ราชินีเอลพูดว่าจากนั้นเขาก็สร้างรอยมือขึ้นใหม่แสงสีเขียวกระพริบและเขากลับไปที่ต้นไม้เอลเก่าแก่พร้อมกับอาใต้ในบ้านต้นไม้ภายใต้เวทมนต์ของราชาเอลทั้งสองคนบินกลับไปที่ทะเลสาบเอลทันทีที่พวกเขาลงจอดคนทั้งสี่จากเย่เหินก็รวมตัวกันและมองไปที่อาใต้และราชาเอลด้วยความประหลาดใจเยวี่อดไม่ได้ที่จะถามเจ้าโง่เมื่อไหร่เจ้าจะบินด้วย ราชินีเอลยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าข้าใช้เวทมนต์ของเอลเพื่อบินมัน เด็กๆเข้ามาด้วยไม่มีอะไรจะหลีกเลี่ยงข้าเชื่อเธอ คำพูดของราชาเอลทำให้เย่เหินรู้สึกอายเล็กน้อยเขาก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไรแต่ทั้งสี่เดินตามอาใต้และราชินีเอลไปที่บ้านต้นไม้ ส่วนเย่หินและความแข็งแกร่งของหินดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลงและพวกเขายังคงยืนอยู่ที่เดิมเมื่ออาใต้จากไปราชินีเอลมองโอดีอย่างสงสัยอูตี้พยักหน้า ราชินีเอลกล่าวว่าเด็กๆสิ่งที่ทูตเอลผู้ยิ่งใหญ่ใช้กับเธอตอนนี้คือเวทมนต์โบราณของเผ่าเอลของเราที่เรียกว่าแหล่งกำเนิดของเอล ผลของมันไม่สำคัญมาก แต่มันสามารถกระตุ้นศักยภาพของเจ้าเองได้ในการฝึกฝนในอนาคตความก้าวหน้าจะเร็วกว่าปกติเจ้าโง่ตอนที่ข้าพาเจ้าไปหาของเจ้าจำได้ไหมว่าถูกห้อมล้อมด้วยความอบอุ่นนั่นคือพลังแห่งแหล่งกำเนิดของเอลและเจ้าจะค่อยๆสัมผัสมันในอนาคตบทบาท